ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่ให้แล้วนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ชื่นชอบก็สามารถติดตามนะครับการวิเคราะห์การวิจารณ์ย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่ 1 เป็นช่องทาง Facebook เมธา74ช่องทางที่ 2 เป็นช่องทางเพจเมธา74ช่องทางที่ 3 เป็นช่องทาง YouTube เมธา74และช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง Instagram เมธา74 4 ช่องทางสำหรับการติดตามขอฝากไว้นะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก168ด้วยนะครับสนอกสนใจนะครับรับข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองและฟุตบอลต่างประเทศนะครับสามารถติดตามดูได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168ครับสนอกสนใจสมัครกันเข้ามาได้ครับ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธากลุ่มกีฬามวยพักยก168นั้นผมเมธาการันตีในเรื่องของกีฬานะครับ ต่อไปครับเราจะเข้าสู่ด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำวันพุธที่14สิงหาคมค่ำคืนนี้กันเลยนะครับวันนี้นี่มี5คู่หลักๆครับที่ผมจะวิเคราะห์เจาะลึกนะครับคู่แรกจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับวันนี้แข่ง กับทางเจ้าอตาลันตาฟุตบอลคู่นี้เป็นด้านของฟุตบอลรายการซุปเปอร์คัพนะครับแข่งกันที่สนามนะครับโนโรโดวีกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์นะครับฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟช่วงเวลาตี 2นะครับในด้านของทางเรอัลมาดริดนั้นก็มีทางคาร์โลอันเชลอตติคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางอตาลันตานั้นก็มีทางจานปิเอโรกัสเปรินีคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางครับเรอัลมาดริดนะครับมีชนะ4เสมอ2แพ้ไป1ล่าสุดก็เป็นฝ่ายครับเสมอกับทางเรอัลเบติสมา 0-0นะครับส่วนทางอตาลันตาผลงานมีชนะ2เสมอ2แพ้ไป2ล่าสุดเป็นฝ่ายแพ้ให้ทางซังเปาลีมา 2-3 นะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับเรอัลมาดริดนะครับกับทางอตาลันตานั้นราคา rate เปิดทางเรอัลมาดริดต่อที่ราคา1ลูกนะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกกันด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมไม่ได้ใช้ line up นักเตะแผนไหนกลยุทธ์แผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพของทางครับเฮดโค้ชของทางเรอัลมาดริดก็คือทางคาร์โลอันเชลอตติวันนี้ใช้หน้า3นะครับระบบ 4-3-3 หน้า3ตัวนะครับเรามาดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าตีโมกูตัวยืนเฝ้าเสาให้ทางเรอัลมาดริดนะครับ4ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าดานี่คาบาฮานะครับยืนคู่กับทางเจ้าครับอันโตนิโอโรนิงเกอร์เขาจะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าเอดี้มิเลนเตาครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเฟรองมองดี้ก็เป็น4แดนหลังแผง back four ของทางเรอัลมาดริดวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะเป็นทางเจ้าเฟเรดิโกวันเวเด้ครับกับทางเจ้าโอเลเลียงนะครับมูซาเมนี่ครับและทางจุดเบลมิงแฮมนะครับก็เป็น3แดนกลางของทางเรอัลมาดริดวันนี้นะครับสามประสานแดนหน้าจะมาทางเจ้าโรดิโก้ครับโกเดสตัวที่1ตัวที่2ครับจะเป็นทางเจ้าเวนิอุสจูเนียร์และวันนี้นักเตะใหม่ครับเพิ่งย้ายมาก็คือทางคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับดาวเตะนะครับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็เป็นรายชื่อทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าลงสนามค่ำคืนนี้ของทาง ลมาดริดนะครับอ่ะต่อไปเลยไปดูความพร้อมครับของทางครับเทพีนางฟ้าอตาลันตากันบ้างสำหรับการจัดทัพครับของทางนะครับอตาลันตาครับไปนั่งของวันนี้ทางจานปีเอโรกัสเปรินีวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าฮวนวุสโซยืนเฝ้าเสาให้ทางอตาลันตาสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าเอริกเซนกับทางเจ้าเซอัสกับโคลาซินัสนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นทางเจ้าเบลิสนะครับมัชชิตี้ครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางเจ้ากับเดวิเซนนะครับบัสกอสตานะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ของทางอตาลันตาวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะมาทางเจ้ามาเทนเดอรูปนะครับตัวที่ 1 ตัวที่2ครับจะเป็นทางเจ้าเอเดซอนนะครับและวันนี้นะครับก็จะเป็นในหน้าของทางนะครับ อีกหนึ่งนักเตะก็คือทางโซเซ่ครับเดอซุสซังซานโตสครับก็จะรับบทบาทเป็น3สารแดนกลางครับของทางอตาลันตาครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำนะครับตัวที่ 1 จะเป็นทางเจ้ามาริโอครับปาเลสิตนะครับตัวที่ 2 จะเป็นทางเจ้าอาตาโมโนครับลุสแมนนะครับและอีกหนึ่งนักเตะก็คือทางชาร์ตนะครับเดอคาเดล่านะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางอตาลันตานะครับฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองทางด้านของมวยหูเมธานี่ราคาเปิดให้ทางเรอัลมาดริดต่อ1ลูกผมก็ดูว่ายังดีกว่าเพราะประสบการณ์ในด้านของเวทีฟุตบอลยุโรปนั้นนะครับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดดีกว่าผมชอบครับทางเรอัลมาดริดจัดไป1ลูกมีแน่ลูกเม็ด2นะครับส่วนคู่ต่อมาครับจะเป็นเรื่องของฟุตบอลคาราบาวครับค่ำคืนนี้มีแข่งกันทั้งหมด3คู่ครับคู่ที่1เฮาซิตี้ครับวันนี้เจอทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับเฮาต่อที่อยู่ที่ราคาครึ่งลูกวันนี้จัดไปครับลองไปครับที่ทางนะครับเจ้านกเข้าแมวเชฟฟิลด์นะครับเวนเดย์ครับวันนี้นะครับและคู่ต่อมาครับพีมัตเอากายวันนี้เจอกับทางเชลแนมครับทางพีมัตนี่ต่อครึ่งควบลูกครับวันนี้ลองที่ทางนะครับเชลแนมนะครับและคู่ต่อมาครับวันนี้นะครับลีดยูไนเต็ดเจ้ายุงทองวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางมิดเดิลสโบครับวันนี้จัดไปครับที่ทางครับลีดยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็ขอจบลงในเท่านี้ฟุตบอลหน้าลิฟุตบอลหน้ารองจากผมเมธาพรุ่งนี้เจอกันใหม่ทั้งวิจารณ์ฟุตบอลนะครับและวิจารณ์มวยนะครับวันนี้จบลงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ